สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา ในการนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิชัยพัฒนา พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกที่โครงการพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและองค์กรภาคเอกชนสนองพระราชดำริพัฒนาลายเสื่อกกของกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์ให้ทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ท้องถิ่นไว้ โดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สมาชิกใช้กกธรรมชาติปราศจากสารเคมีทอเป็นเสื่อเพื่อนำส่งไปสร้างสรรค์เป็นกระเป๋าถือกรอบรูปและกล่องอเนกประสงค์ต่างๆช่วยเพิ่มมูลค่าและรายได้ที่ยั่งยืนผู้ที่สนใจสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกเหล่านี้ได้ที่ร้านพัดพัดทั้งเก้าสาขาทั่วประเทศ ในการนี้นายประวิตรบุญมีผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเก้าอี้ทำจากไม้ยูคาลิปตัสบุด้วยเสื่อกกผลิตภัณฑ์จากบ้านหนองแคนอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ที่พระราชทานพระราชดำริให้ร้านพัดพัดช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรในการพัฒนาอาชีพเสริมให้เกิดความยั่งยืน จากนั้นนายถาปนาสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบรมรูปหล่อหินอ่อนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสาระสำคัญอาทิ การรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ที่ผ่านมาได้จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ใช้ป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ แห่ง อุปกรณ์เหล่านี้ยังช่วยรักษาผู้ป่วยโรคอื่นๆได้เช่นกัน ด้านการรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจากผู้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายมี สิบสอง แปลง รวมกรรมสิทธิ์ที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศ ห้าสิบแปด จังหวัด จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ แปลง โดยมูลนิธิชัยพัฒนาได้นำที่ดินไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครอบคลุมด้านการเกษตร สังคม สิ่งแวดล้อม และพลังงานทดแทน ปัจจุบันมีโครงการที่กำลังดำเนินงานรวม เจ็ดสิบแปด โครงการ สามารถขยายผลการพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพภูมิสังคม และความต้องการของท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรและชุมชน เพื่อเพิ่มทางเลือกและโอกาสในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน ส่วนงานด้านต่างประเทศมีโครงการในความรับผิดชอบ แปด โครงการใน หก ประเทศคือ สิงคโปร์ มาเลเซีย เมียนมา ลาว บังกลาเทศ และจีน แต่เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนการดำเนินงานในรูปแบบออนไลน์
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดสมุทรสงคราม วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่น้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการจัดกิจกรรมตามความต้องการและการมีส่วนร่วมของสมาชิก จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดสมุทรสงครามที่ได้รับเลือกเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งและชมรม To be Number One เรือนจำกลางสมุทรสงครามผ่านเข้าสู่การประกวดระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีตัวแทน ห้า คนได้รับรางวัล To be Number One Idol ซึ่งได้ตามเสด็จไปปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆ โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To be Number One พร้อมกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงครามรวมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One ของจังหวัดสมุทรสงครามที่มีสมาชิกจำนวน สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการเรือนจำสถานพินิจและสำนักงานคุมประพฤติรวม หนึ่งร้อยสิบเก้า ชมรมในการนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พระราชทานพระวโรกาสให้คณะนักเรียนนักศึกษา และผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำคณะนักเรียนนักศึกษา และผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามร้อยสี่สิบสอง คน เฝ้ารับพระราชทานรางวัล ในการนี้ผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษา รวมทั้งผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมเฝ้าด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทในการปฏิบัติตนปฏิบัติหน้าที่ของผู้ให้การศึกษาและผู้รับการศึกษาโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
งานด้านการศึกษานั้นประกอบด้วยบุคคลสองฝ่าย คือผู้ให้การศึกษากับผู้รับการศึกษา ซึ่งต่างมีเป้าหมายในการปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่ กล่าวคือผู้ให้การศึกษาย่อมต้องจัดให้มีการเรียนการสอน การถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความดีอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีวิชาความรู้ มีคุณธรรม มีความประพฤติที่ดี มีวิจารณญาณ รวมไปถึงการได้รับการส่งเสริมศักยภาพ เฉพาะบุคคลอย่างเหมาะสม ส่วนผู้รับการศึกษาย่อมต้องฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอๆในทุกๆด้าน เพื่อให้มีคุณสมบัติพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตให้เกิดความเจริญก้าวหน้าต่อไป งานด้านการศึกษานั้นจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลทั้งสองฝ่ายนี้ ว่าสามารถจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่
<laughs>
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่ผู้มาลงนามถวายพระพร เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา การนี้สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรดังนี้ พระบรมมหาราชวังบริเวณสนามข้างศาลาลูกขุนในพระราชวังบางปะอินวังไกลกังวลพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ พระตำหนักภูพานราชนิเวศพระตำหนักทักษิณราชนิเวศโปรดแต่งกายสุภาพและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทยสำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรองและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดประชาชนที่มาลงนามในพระบรมมหาราชวังสามารถนำรถยนต์มาจอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลและคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ